รีวิวเกม Final Fantasy X-2 ภาคนี้จะเป็น Hd Remaster ซึ่งดำเนินเรื่อง สอง ปีหลังจากที่ภาค สิบ ของโลกสไปร่ากำลังเปลี่ยนแปลงหลังจากยุคของเยเวนที่สิ้นสุดลง
กำ
ยูนาได้เข้าร่วมกลุ่มนักล่าสมบัติที่ชื่อว่า Girl Wings และได้ร่วมไปกับริคูและเพนเพื่อตามหาความลับเบื้องหลังวิดีโอปริศนาที่เกี่ยวข้องกับชายที่มีหน้าตาคล้ายทีดัส
เพื่อ
ซึ่งภาค Hd Remaster ของภาคนี้ได้เพิ่มเหตุการณ์ฉากเสริมที่ขยายเรื่องราวของยูนาและเพื่อนๆ
ของ ก็
ซึ่งในส่วนของกราฟิกและเสียง ปรับปรุงกราฟิก Remaster ให้กลายเป็นภาพแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พีซึ่งก็คือ
ซึ่ง
HD นั่นเองค่ะ ฉากสภาพแวดล้อมและตัวละครก็คมชัดมากๆเลยค่ะ และมีการปรับโมเดลตัวละครให้มีผิวเรียบเนียนขึ้น ในเรื่องของแสงและเงาดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เสียงเพลง Remaster เป็นเพลงประกอบที่ถูกรีมิกซ์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งบางเพลงก็เปลี่ยนอารมณ์ไปเลยค่ะ แต่เสียงพากย์ของตัวละครก็ยังคงใช้ตามต้นฉบับเดิมของเครื่องเล่น
ของ
พี เอส สองตัวระบบเกมคงความสนุกของต้นฉบับไว้เหมาะกับแฟนๆ
ซึ่ง ยัง เหมาะ
Final Fantasy สิบ ที่อยากรู้ตอนจบของยูนาระบบเกมก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะจบแบบไหน
ตัว
ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การเล่นของผู้เล่นสรุปเนื้อเรื่องที่เข้าใจง่าย
สรุป
หลังจากโลกสไปร่าไม่มีปีศาจซินแล้ว ยูนาก็กลับไปใช้ชีวิตสงบที่บีเซตจนวันหนึ่งเธอเห็น spear ที่มีภาพชายที่หน้าคล้ายทีดัส เธอจึงต้องออกตามหาความจริงทีดัสจะกลับมาหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเล่นของผู้เล่นนะคะ
ที่
ถ้าเล่นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี Perfect Ending เขาจะกลับมาอยู่กับยูนาอีกครั้งค่ะ
ซึ่ง
จะจบแบบไหนลองไปเล่นกันเลยนะคะ